สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางนักขายนะคะ ทาง NK TV สถานีเงินล้านโดย NK News ค่ะ อยู่กับปริลลิตามั่งสูงเนินเช่นเคยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ เธอเนี่ยเคยเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ ทำงานมาถึง ยี่สิบ ปีนะคะ แต่ว่าด้วยอาชีพที่เธอทำนะคะ เรื่องที่เธอทำเป็นฟรีแลนซ์นะคะ แล้วก็เรื่องของความมั่นคง เธอก็เลยคิดวางแผนในเรื่องของการเงิน แล้วก็เริ่มที่จะเบนเข็มนะคะ เข้าสู่อาชีพที่ปรึกษาทางการเงิน วันนี้เราจะมาคุยถึงที่มาที่ไปนะคะว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงจุดนี้ได้ แล้วตอนนี้ปัจจุบันเองเนี่ยเธอสามารถสร้างทีมงานนะคะของ เอ เอ นะคะ แล้วก็สามารถติด เอ็ม ดี อาร์ ที แล้วหลายคนเลย ริ้นอยู่กับพี่มดนะคะ คุณปฏิมากรใจอ่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามพี่มดก่อน ตอนนี้เรามาทำงานสายนี้มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ก็เก้าปีค่ะ
ปัจจุบันนี้เราทำอะไรบ้างคะ
ทำหลายอย่างเลย พี่เป็น
อืม
วี พี ของด้าน Communication ของ Apex Development เป็นกรรมการ
ค่ะ
พี เค แปดแปด Consultant นะคะแล้วก็ปัจจุบันมีตำแหน่งใน
อืม
เอ เอ คือ District Manager แล้วก็ล่าสุดก็เป็นกรรมการของ
ค่ะ
Monophoenix ก็เปิดบริษัทเพื่อรองรับน้องๆค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือจะเป็นแนวแนวบริหารทางการเงินทั้งนั้นเลย ที่ปรึกษาทางการเงิน
ใช่ แต่มีของ Apex ที่เป็น
อ่า
วี พี ก็ช่วยให้ข่าวสารกับสื่อสารมวลชนแทน
ค่ะ อ๋อ
แทนเจ้าของค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่มดเองเป็นผู้ประกาศข่าว ซึ่ง
อือฮึ
อาชีพนี้หลายๆคนใฝ่ฝัน แล้วก็มองว่ารายได้ดี
ค่ะ
สามารถมีความก้าวหน้า อ่า มีความเติบโตอะไรแบบนี้ แต่ทำไมถึงเบนเข็มมาทำสายที่ปรึกษาทางการเงิน
ค่ะพี่เข้าอาชีพผู้ประกาศข่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นก็ผ่านการคัดเหมือนสถานีทุกสถานีนะเวลารับผู้ประกาศข่าวก็จะรับประกาศ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
รับสมัครใช่ไหมคะบุคคลภายน่อกเข้ามาคัดพี่ก็ติดสิบจากพัน
มใช โอ้โห
แล้วเราก็ได้อันดับหนึ่งก็ทำงานก็ก็สนุกสนานช่วงแรกๆตอนอายุยี่สิบต้นๆใช่ไหมคะก็
อืม ค่ะ
happy ดี
อืม
ก็เงินก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอทำไปได้ในระดับหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเริ่มเริ่มพอเริ่มเป็นผู้ใหญ่เราก็อยากจะมีอะไรที่มั่นคงหมายความว่าเราเริ่มมองอนาคตที่ไกลขึ้น
อ่า อืม ค่ะ
ในสังคมของผู้ประกาศหรือดาราเนี่ยก็จะคุยกันแต่เรื่องของเดี๋ยวจะมีคิวไปต่างประเทศเมื่อไหร่
อืมอืม อ๋อ ไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวจะ ใช่เดี๋ยวจะซื้อนาฬิกาอะไรใหม่ดีเดี๋ยวจะกระเป๋าอะไรเครื่องสำอางต้องนี้เสื้อผ้าต้องแบรนด์นี้มันจะมีแต่เรื่องใช้เงินทั้งนั้นเลย
อืม อ๋อ คือ มันต้องทำให้ตัวเองดูดีตลอด เพราะเราอยู่หน้าจอด้วย
ใช่อันนี้ก็เข้าใจก็ถือว่าเป็นการลงทุนแต่บางครั้งบางทีแหละมันมันเกินไปหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณได้
อ่า อืม ค่ะ
รายรับรายจ่าย balance กันหรือไม่ซึ่งซึ่งพี่ไม่ได้จบ
อืม
finance ไม่ได้จบการเงินแต่พี่มีความคิดที่ทำยังไงล่ะหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเงินมันจะพอใช้พี่มีความคิดแบบนั้นตั้งแต่ประมาณใกล้ๆสามสิบแล้ว
อ่า ค่ะ อ๋อ
อืมแต่ตอนนั้นก็คือ ช่วงแรกๆผู้ประกาศไม่ได้เยอะแบบปัจจุบันนี้
อืมใช่ใช่
ทีวีฟรีทีวีก็มีแค่ สี่ห้า ช่องใช่ไหมคะก็งานก็เยอะเงินก็เยอะ
ค่ะ
job นี่พี่แบบเซ็นสัญญาทีเป็นร้อยๆตอน
ค่ะ
ก็ happy ดีแต่ว่าเราเรากังวลกับอนาคตแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
ซึ่งช่วงที่กสิกรน่าจะเป็นธนาคารแรกๆที่มาเปิดเรื่องว่าวางแผนการเงิน
อืม
ตอนนั้นพี่ก็อยากแบบเออโทรหาแบงก์
ค่ะ
การวางแผนการเงินคืออะไรซึ่งนั้นพนักงานก็ยังแบบอธิบายเรายังไม่เข้าใจเลยก็เหมือนคล้ายๆ
อืม
private bank อะแต่เราก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
จนมาสักระยะหนึ่งเราได้มีความรู้เรื่องนี้เราก็เริ่มศึกษา
แล้วก็คือเราปรึกโทรไปปรึกษาเอ่อของบริษัทกสิกรนะคะแล้วก็เราเองก็เริ่มศึกษาเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ ธนาคารกสิกรค่ะ ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วได้เอามาปรับใช้กับอ่าการเงินตัวเองมากน้อยแค่ไหนตอนนั้น
ปัจจุบันเนี่ยพี่วางแผนได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ น่าจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในส่วนของตัวเองแต่คือ
อ๋อ
คือเท่าไหร่เราก็ขยับไปเรื่อยๆเพราะว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเราก็จะขยับไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องของการซื้อประกันชีวิตเนี่ยพี่ซื้อตั้งแต่ตอนยี่สิบกว่าละ
อืม อ๋อ
แล้วเมื่อตอนอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่ะพี่มีอุบัติเหตุเรื่องเจ็บหลังตอนนั้นก็รักษาตัวบำรุงราษฎร์ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ค่ะ เออ
เราก็มีความเข้าใจเรื่องเรื่องเรื่องประโยชน์ของประกันชีวิตอยู่แล้วอืม
ประกัน อืมค่ะทีนี้ก็เริ่มที่จะขยายขอบข่ายจากเรื่องของประกันชีวิตเนี่ยมาศึกษาในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ เรื่องวางแผนการเงินเงินเฟ้อคืออะไรทำไมต้องมีการวางแผนการเงินได้ประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนั้นคือเราเราเริ่มเข้ามา เอ เอ หรือยังคะ
ก็ตอนนั้นมันก็ยังห่าง
อืม
ตอนที่พี่เริ่มที่อยากจะรู้ว่าการวางแผนการเงินคืออะไรตอนนั้นยังไม่มีคำศัพท์อันนี้ด้วยซ้ำไปอะนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือกังวลถึงอนาคตของตัวเองแต่ก็ยังแบบว่าเออตรงไหนมีอะไรสมัยนั้น
ค่ะ
search Google ยังไม่ได้เลยมั้งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห ข้อมูลมันมันหาดูได้น้อยมาก
มันยังไม่มันมันมันยังไม่ง่ายขนาดปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะคืออะไรที่มันมันเป็นเนื้อหาความรู้ที่เราจะไขว่คว้าได้เราก็ค่อยๆศึกษาหรือที่ไหนมีเปิดคอร์สอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นคนชอบเรียนเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็จะไปเรียนอืมอย่างสมัยก่อนช่องห้าก็มีอบรม
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น เอ พี ที เอ็น อะไรเงี้ยพี่ก็จะ
อืมอืมอืม
ทุกอย่างอะไรที่อบรมได้พี่ก็จะอบรม
ค่ะ
ก็จะชอบเรียนปริญญาโทเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนชอบเรียน
อ่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเราเริ่มเข้าสู่อาชีพประกันตรงเนี้ยเริ่มที่จะมาเรียนรู้แล้วก็เริ่มศึกษาจริงจังเมื่อประมาณปีปีปีไหนอะคะ
ค่ะ ปีห้าสอง
อ่าปีห้าสอง
ค่ะใช่
อืมอันนี้มีคนชักชวนเข้ามาด้วย
ค่ะตอนนั้น ไม่ค่ะไม่
อ๋อเราคืออยากรู้เอง
เข้าอาชีพเอง มีพี่มีมีเอ่อ
อ่า
co-partner คือพี่อ้อยตอนแรกพี่อ้อยพี่อ้อยมาศึกษาก่อนค่ะเพราะว่าอาชีพนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งภาพลักษณ์อะไรเงี้ยเรามีความกังวลอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะแต่ว่าเราก็คุยกันว่าเรามาศึกษาตรงนี้เพื่อที่จะอะไรในอนาคตอ่าฮะก็คุยกันแล้วก็ step up ไป
อืมภาพภาพ ลักษณ์ที่ว่าภาพลักษณ์ที่ยังกังวลอยู่บ้างนี่ขยายความได้ไหมคะ
ก็เราเป็นผู้ประกาศข่าวใช่ไหมคะแล้วแล้วถ้าเรามาเป็นตัวแทนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น
อ่าใช่ใช่ อืมอืมอืม
อะไรที่ contrast กันหรือเปล่า
ใช
อ่าฮะแต่เราก็มองว่าในเนื้องานเนี่ยมันมีความที่ช่วยเหลือคนใช่ไหมคะภาพลักษณ์ก็เป็นภาพของอยู่ที่ว่าเราทำให้เป็นยังไงมากกว่า
่ อืม อืมก็
อืม ไม่ได้แบบว่ามุ่งแต่ว่าขาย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 ไม่ได้บังคับขายอะไรอย่างนี้ไม่ได้บังคับซื้อค่ะ
มันไม่ได้ขัดแย้ง อ่า แต่เราเน้นเอาความรู้
ก็ช่วยเหลือผู้คนดีกว่า
เอาสิ่งที่เรามีอ่า
เพราะว่าบางคนเนี่ย step ข้ามไปที่ยอดของสามเหลี่ยมเลยอ่าใช่ไหมคะ
อ๋อ
ซึ่งการวางแผนที่ถูกต้องของสามเหลี่ยมประกันชีวิตคือรากฐานสำคัญ
ค่ะ อื
อือฮึเราก็ต้องคุยต้องเข้าใจชีวิต
มค่ะ
อย่างน้องปรินซ์เองพี่สมมติสนใจอย่างเงี้ยวางแผนพี่ก็ต้องคุยว่ามีอะไรแล้วอยู่บ้าง
อืม อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะคือต้องเข้าใจลูกค้าความต้องการเป็นยังไง
ใช่ก็ต้องต้องฟังให้เยอะแล้วดูสถานะดูอายุดูอะไรประกอบกันหลายอย่าง
อืม
ค่ะ
อืมก็คือแสดงว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็อ่านข่าวไปด้วยแล้วก็ทำเรื่องของตัวแทนประกันควบคู่ไปด้วย
อืม ค่ะก็ตอนนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์แล้วเพราะพี่ทำงานช่องห้ามา
อืม อืม
ยี่สิบ ปี แล้วก็เลิกอ่านจริงจังมาเมื่อปี
ค่ะ
ห้าแปด
อ๋อ
ค่ะแต่ก่อนหน้านั้นนะสักประมาณปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง อะไรพี่ก็เป็นฟรีแลนซ์แล้วอะ
อืม ก็คือเราก็มีเวลาในการที่จะมาทำงานตรงตัวแทนตรงนี้ด้วย
อืม ใช่ใช่พี่ว่าจะทำอะไรอะเราต้องศึกษาจริงจังอืมค่ะต้องให้เวลากับเขา
อ่า อืมแล้วช่วงแรกไปได้ดีไหมคะช่วงแรกไปได้ดีไหม
ดีค่ะดี
รายได้อะไรอย่างเงี้ย
ดีค่ะ
อืม
อืมค่ะ
มันก็โตโตไปได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่
อ่านะคะโอเคอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของพี่มดแล้วเราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตของเธอเนี่ยเป็นยังไงต่อบ้างแล้วเธอติด เอ็ม ดี อาร์ ที ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่สักครู่ค่ะ
ชีวิตเต้ยมีหลายเรื่องให้ทำเต็มไปหมด เต้ยเลยต้องวางแผนชีวิตไว้ให้พร้อม โดยเฉพาะครอบครัวที่อยู่ข้างๆเสมอ เต้ยก็ต้องเตรียมแผนเพื่อให้ทุกคนมีความสุข แต่แผนที่คิดมาดี บางที ก็มีอะไรที่ไม่คาดคิด โชคดีที่เต้ยทำประกัน เอ ไอ เอ สู้ทุกระยะโรคร้าย ที่ดูแลครบทุกระยะการรักษาให้กับน้องอีกและครอบครัว แม้จะเจอเรื่องไม่คาดคิด ชีวิตเราก็จะก้าวผ่านไปได้
ถ้าวันนี้คุณจำเป็นต้องซื้อสินค้าสักหนึ่งอย่าง ถ้าหากคุณเลือกได้ระหว่างจ่ายด้วยเงินสด กับจ่ายด้วยสินค้าและบริการของคุณ คุณจะจ่ายด้วยอะไร และวันนี้จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีแอปพลิเคชัน รวบรวมคนที่คิดเหมือนกันมาจอยธุรกิจร่วมกัน และช่วยให้เราแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ เราเอาแนวความคิด barter การแลกเปลี่ยนสินค้ามาบวกกับสมาร์ทโฟน เป็น Barter Smart เรามาสร้างสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนและการแบ่งปันร่วมกัน Barter Smart ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าบนโลกออนไลน์ ระหว่างสมาชิกกับสมาชิก สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโหลดแอปพลิเคชัน Barter Smart
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองเส้นทางนักขายนะคะยังอยู่กับพี่มดนะคะคุณปฏิมากรใจอ่อนนะคะที่ปรึกษาทางการเงินนะคะแล้วก็ตัวแทนจาก เอ เอ นะคะมาคุยกันต่อว่าเราเข้าสู่อาชีพตัวแทนนะคะแล้วก็ค่อยๆทำงานนะคะแล้วก็สร้าง ตำแหน่งสร้างความมั่นคงของเราไปเรื่อยๆแล้วก็วางแผนตัวเองไปด้วยทีนี้มาถึงเรื่องของ เอ็ม ดี อาร์ ที ซึ่งเป็นคุณวุฒิพื้นฐานของอาชีพตัวแทน
อือฮึ ค่ะ
อันนี้เรา ตอนแรกเราได้มาได้ยังไง
ค่ะ
อืม
พี่เป็นผู้บริหารหน่วยปกติแล้วผู้บริหารจะไม่ได้ขายเข้าในส่วนของตัวเองแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่เราเข้าไปจอยกับ
ค่ะ
เอฟ ซี จี แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นว่า
อืม ค่ะ
ทำไมต้องทำคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที ให้กับตัวเองแต่อย่างพี่อ้อยซึ่งพี่ทำงานคู่กับพี่อ้อยมาโดยตลอดนะพี่อ้อยติดตั้งแต่ช่วงแรกๆอยู่แล้วเพียงแต่การติดเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปร่วมประชุมเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ได้เห็นภาพใหญ่แต่พอเราได้เข้ามา
อืม ค่ะ อืม
co เป็น partner กับ ไอ เอฟ ซี จี ของคุณวิทูลเนี่ยเราก็ได้พากันไปฟังความรู้ที่
ค่ะ
เอ็ม ดี อาร์ ที ปกติแล้ว เอ็ม ดี อาร์ ที จะประชุมแค่ที่อเมริกาแคนาดาสองประเทศ
ค่ะ อืม
ค่ะก็ได้เห็นภาพใหญ่กันมากขึ้นว่าเออได้มาฟังการประชุมแล้วเป็นยังไงเราก็ได้เปิดมุมมองภาพลักษณ์ว่าเออนะอาชีพนี้มันต้องพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงมันทำให้เห็นเทรนด์ในอนาคตข้างหน้าซึ่งเราก็เดินตามรอยอเมริกาสิงคโปร์แบบนี้แหละค่ะเราก็ได้เห็นภาพใหญ่
อืม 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 ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะไป เอ็ม ดี อาร์ ที กับหลังเนี่ยคือความคิดเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ
อืมก็มีความเข้าใจมากขึ้นเพราะเวลาที่เราสัมผัสในในบ้านเราเองเราก็จะเข้าใจระดับหนึ่งแต่พอเราไปเห็นคนสำเร็จในระดับโลกแล้วเขาก็ได้มาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์แล้วทำให้เราเห็นมุมมองในระดับอินเตอร์เนี่ยภาพเราก็กว้างขึ้นเป็นธรรมดาเหมือนคนที่ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ออกไปเรียนเมืองนอกได้ไปเติบโตที่ต่างประเทศก็จะได้เห็นอะไรมากกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
คล้ายๆกัน
แล้วถ้าพูดถึงเป้าหมายจากเดิมที่เรามาทำงานอาชีพนี้นะคะก่อนที่จะไป เอ็ม ดี อาร์ ที กับหลัง เอ็ม ดี อาร์ ที เนี่ยเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะพี่เป็นคนไม่ได้ยึดติดกับเรื่องของวัตถุหรือทรัพย์สินเงินทองแต่เพียงแต่แค่ว่า
อ๋อ ค่ะ
เรา ก็มีเทรนด์ ไปว่าอยากจะทำให้น้องๆทุกคนติด เอ็ม บี อาร์ ทีเพื่ออะไร
อืมคือในทีมของเรา
ใช่
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้เราก็จอยทั้งหมดสี่ทีมมีน้องๆอยู่ในโมโนฟินิกก็สามสิบกว่าคนค่ะค่ะก็อย่างเมื่อกี้ที่ภาพที่เห็นค่ะ
ค่ะ โอ้ ก็อืม ค่ะตอนนี้ก็คือเป้าหมายอยากจะให้เขาติด เอ็ม ดี อาร์ ที แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ใช่
ในสายตรงนี้ไป
ก็คนที่เข้ามาทำงานกับเราที่น้องๆอยู่บล.ต่างๆซึ่งเขาเก่งกว่าเราอีกแต่เราก็มาเพิ่มเติมความรู้ให้กับเขาในด้านของการใช้ชีวิตในด้านของทักษะต่างๆให้ครบให้เป็นคนครบคนเป็น
อืม ค่ะ อืม อืม
whole person นะคะแล้วก็ให้เขาได้ออกไปช่วยเหลือผู้คนอย่างถูกวิธีอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
สร้างคนให้เขาประสบความสำเร็จได้ออกไปช่วยเหลือผู้คนค่ะ
ค่ะทีนี้อาชีพของเราเนี่ยจะต้องมีความรู้เราจะได้ไปแนะนำลูกค้าได้
อือหือ
แน่นอนว่าตอนที่เข้ามาทำเป็นที่ปรึกษาอ่าเป็นตัวแทนนะคะของเอ
อือหือ
เอ ก็คือเราจะมีความรู้แค่เฉพาะประกันชีวิต
ค่ะ
มีการขยายขอบเขตความรู้ในการวางแผนการเงินด้านอื่นๆยังไงบ้างคะ
ก็ปกติคนที่เป็นคุณวุฒิ Premier Red Premier Agency เนี่ยบริษัทเขาก็จะมีคอร์สที่เป็นของกามาซึ่งเป็นหลักสูตรระดับอินเตอร์อีกเช่นกันของผู้บริหารเนี่ยมาอบรมเพิ่มเติมให้
อืม ค่ะ อ๋อ
และเราก็สามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมได้กับหลาย ๆ หลักสูตร ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ไอ เอฟ ซี เอฟ ซี เอช เอฟ พี ต่างๆ
อืม
หรือแม้กระทั่งบล
อืม
ตลาดหลักทรัพย์เปิดสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือหรือใน
คือมันขึ้นอยู่กับตัวเราใช่ไหมคะ
ใช่เราจะไขว่คว้ามันอย่างไร
อืม ค่ะ
รวมไปถึงหลักสูตรอื่น ๆ ที่เป็นการเพิ่มเติมเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของ
อืม
connection
ค่ะ
ค่ะทุกอย่างเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง
เออ มันต้องไปศึกษาเพิ่มหมดเลยต้องศึกษาเองมันถึงจะทำงานตรงนี้ได้ครบวงจร
ก็เลือกจากสิ่งที่เราชอบแล้วเราอยากรู้เพิ่มเติมก่อนก็ได้
อ่า ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วเวลาน้องๆที่ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมาเราก็จะได้มาแชร์กันเออวันนี้ผมไปเรียนนู้นมานะพี่พี่ว่านี้ไปเรียนนี้มาแล้วก็มาแชร์กันซึ่งน้องๆที่เป็นน้องๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
Gen Y เขาจะมีความสุข ถ้าเขาได้มีพื้นที่เป็นของตัวเอง
อืม
ปกติก็จะเห็นน้องๆเดี๋ยวนี้จะเขียนเว็บเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เริ่มที่จะแบบว่าให้ความรู้คนผ่านทางไลน์ผ่านทาง Facebook อะไรของเขาก็แล้วแต่ แล้วก็บางทีเวลาที่เราจัดคลับประชุมกันทุกสัปดาห์เนี่ยก็จะมอบหมายให้ว่าน้องๆคนไหนถนัดอะไร
อืม
คนนี้ถนัดเรื่องกองทุน
ค่ะ
คนนี้ถนัดเรื่องหุ้น
อืม
อ่าคนนี้ทำงานกับไม่พูดนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคม
อ่า อ๋อ
ก็มีความรู้เรื่องหุ้นก็มาแชร์ให้ฟังมีวิธีการเลือกหุ้นยังไงกองทุนเลือกยังไง
ค่ะ อืม
เราก็จะเอาพวกนี้ไปแนะนำให้กับลูกค้าด้วย เพราะเวลาวางแผนมันต้องวางหมดอะค่ะ
อืม ค่ะ
ภาษีประกันใช่ไหมคะ
อืม
เรื่องของ wealth
ค่ะ
accumulate สะสมค่ะ แล้วทำยังไงให้เกษียณสุขค่ะ
อืม ค่ะตอนนี้เนี่ยถ้าให้มองในตลาดคิดว่าคนไทยเนี่ยมีการวางแผนทางการเงินมากน้อยแค่ไหนเราคิดว่าเราควรจะไปเพิ่มอะไรให้กับคนไทย
น้อยมาก
บ้าง
น้อยมาก
อืม
คือ คือก็คนที่วางแผนเยอะก็จะอยู่ในสัดส่วนแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นคนที่ต้องเรียกว่ากลางขึ้นบน แล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่ในระดับบนด้วยซ้ำแต่ก็มีน้องๆส่วนใหญ่สมัยนี้ที่เริ่มวางแผนตั้งแต่ตัวเองเริ่มทำงาน
อื ม
นั่นก็ทำให้ลงทุนได้ในเงินที่ไม่ต้องเยอะนัก แล้วก็ลงทุนสม่ำเสมอ
อืม
ซึ่งผลตอบแทนด้านการลงทุนก็สามารถเอามาซื้อประกันชีวิตได้
ค่ะ
ก็เหมือนกับแบบเป็นการลงทุนแล้วก็ได้สิ่งที่เป็นประกันแถมมาฟรีๆเดี๋ยวนี้ก็มีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลาย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่เราจะวางแผนทางการเงินของตัวเองเนี่ยมันจะต้องดูทั้งด้านของเอ่อเกษียณอายุใช่ไหมคะเรื่องของภาษีก็มีต้องมีเรื่องเรื่องอะไรอีกบ้างนะมันต้องมีกี่ด้านที่จะครอบคลุมแบบครบวงจรเลยเรื่องของการเงินของหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องปิดความเสี่ยง
อ่า
ถ้าเป็นคนโสด
อืม
ความเสี่ยงคุณคืออะไร คุณมีภาระเลี้ยงดูพ่อแม่หรือเปล่า มีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถไหม
ค่ะ
มีกู้อย่างอื่นไหม จำนองอะไร ก็ต้องดูตรงนั้นแล้วก็เรื่องของสุขภาพเป็นหลักอุบัติเหตุ
อืม
อาจจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอเราปิดความเสี่ยงทุกอย่างด้านนี้ไปหมดแล้ว เรื่องหนี้สินภาระต่างๆ แล้วก็มาดูว่าจะช่วยเขาเรื่อง accumulate สะสมความมั่งคั่งขึ้นไปยังไง
อ๋อ
สามารถที่จะเจียดเงินบางส่วนมาสะสมความมั่งคั่งขึ้นไปเพื่อให้
อืม
growth ไปถึง wealth ได้ไหม
ค่ะ
ด้วยอะไรบ้างก็ต้องดูอายุดูปัจจัยความเสี่ยงที่ยอมรับได้
อ่า อืม
อ่าฮะดูลักษณะนิสัยที่ทำต้องทำ เค วาย ซี อะค่ะว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
ค่ะ ต้องประเมินด้วย
ต้องประเมินไปตลอดค่ะพอวันที่วันนี้ลูกค้าอายุแค่สามสิบห้าพอวันที่เขาเริ่ม
อืม
step ไปเป็นห้าสิบความเสี่ยงมันคงไม่เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
การจัดพอร์ตก็ต้องมีการปรับกันตลอด
แล้วตอบ
อืมต้องมีการอัปเดต
แล้วบอกได้ไหมว่าอะในยุคนี้ สองพันสิบเจ็ด อะประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ อะ
อือฮึ
คิดว่าการลงทุนแบบไหนที่ดีที่สุดได้ผลตอบแทนมากที่สุด
อืมไม่มีค่ะ
ถ้าให้ให้ให้แนะนำคนคนหนึ่งเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะก็อย่างที่บอกการที่จะคุยกับคนคนหนึ่งเราต้องรู้แต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันและรับระดับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกัน
เออ ค่ะ อ๋อ
บางคนน้องยี่สิบกว่าอาจจะไปเล่น ที เอฟ เอ็กซ์ Forex เลยก็ได้เพราะเขาเสี่ยงได้อีก
อืม ค่ะ
แล้ววันที่เขาสามสิบเขาล้มแล้วเขากลับขึ้นมาสู้ได้แต่ถ้าสี่ บางคนพี่เห็นนะไปเจอในหลักสูตรหกสิบแล้วอะแต่เขารู้ว่าเงินเกษียณเขาไม่พอเขากลับไปเทรดอะไรที่มันเสี่ยงมากพี่แบบสังหร้ณ์ใจว่ามันเป็นอะไรที่ผิดมาก
อืม อืม โอ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเขาอายุเท่านี้
ใช่มันมันกลับไปตั้งต้นไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจะบอกไม่ได้เลยค่ะน้องปรินซ์ว่าอะไรดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นน่ะเขาเหมาะกับอะไร
ยาก อืม อ๋อ
แล้วรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน
มันต้องประเมินนะ
แล้วมันต้องกระจาย
อืม
หลักการวางแผนที่ดีก็คือต้องกระจายความเสี่ยงให้กับเขาด้วยค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้คือเป็นวิธีการวางแผนทางการเงินที่ถูกต้อง
ต้องคุยเป้าหมายชีวิตของแต่ละคน เราไม่สามารถเอามาตรฐานของเราไปวัดได้
อ๋อ
มาตรฐานชีวิตพี่เป้าหมายชีวิตพี่ก็คงไม่ได้เหมือนกับ
อืม
น้องปรินซ์อย่างเงี้ย
อืมโอเคเพราะฉะนั้นเราเองในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาในการวางแผนทางการเงินก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือลูกค้าแต่ละคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกครั้งหนึ่งช่วงหน้ามาคุยกันต่อพี่มดนะคะเรื่องของการบริหารทีมนะคะรวมถึงอาชีพของเธอณปัจจุบันนี้ต้องมีการแข่งขันกันมากน้อยแค่ไหนสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเต้ยมีหลายเรื่องให้ทำเต็มไปหมด เต้ยเลยต้องวางแผนชีวิตไว้ให้พร้อม โดยเฉพาะครอบครัวที่อยู่ข้างๆเสมอ เต้ยก็ต้องเตรียมแผนเพื่อให้ทุกคนมีความสุข แต่แผนที่คิดมาดี บางที ก็มีอะไรที่ไม่คาดคิด โชคดีที่เต้ยทำประกัน เอ ไอ เอ สู้ทุกระยะโรคร้าย ที่ดูแลครบทุกระยะการรักษาให้กับน้องอีกและครอบครัว แม้จะเจอเรื่องไม่คาดคิด ชีวิตเราก็จะก้าวผ่านไปได้
ถ้าวันนี้คุณจำเป็นต้องซื้อสินค้าสักหนึ่งอย่าง ถ้าหากคุณเลือกได้ระหว่างจ่ายด้วยเงินสด กับจ่ายด้วยสินค้าและบริการของคุณ คุณจะจ่ายด้วยอะไร และวันนี้จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีแอปพลิเคชัน รวบรวมคนที่คิดเหมือนกันมาจอยธุรกิจร่วมกัน และช่วยให้เราแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ เราเอาแนวความคิด barter การแลกเปลี่ยนสินค้ามาบวกกับสมาร์ทโฟน เป็น Barter Smart เรามาสร้างสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนและการแบ่งปันร่วมกัน Barter Smart ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าบนโลกออนไลน์ระหว่างสมาชิกกับสมาชิก สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโหลดแอปพลิเคชัน Barter Smart
มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เส้นทางนักขายเวลาผ่านไปไวจริงๆค่ะ เป็นยังอยู่กับคุณปฏิมากรใจอ่อนนะคะ ที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ จาก เอ ไอ เอ นะคะ มาคุยกันต่อค่ะพี่มด ตอนนี้เนี่ยมีคนที่มาทำงานในลักษณะนี้ก็คือว่าเป็นที่ปรึกษาทางการเงินค่อนข้างหลากหลายค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยจะถามว่าเออมีการแข่งขันมากน้อยแค่ไหนในตลาดนี้รวมถึงการเติบโตของอาชีพนี้อะค่ะ
ที่มองแนวโน้มการเติบโตของอาชีพนี้ค่อนข้างดีนะคะ
อืม
เพราะว่าเราก็มองจากเวลาเราไปประชุม เอ็ม ดี อาร์ ที ก็ได้เห็นว่าคนที่เขามาแชร์เนี่ยก็ยังอยู่ในอาชีพได้อย่างดีและอยู่ได้อย่างมั่นคง
ค่ะ อืม
และโดยเฉพาะกับตลาดเมืองไทยอย่างที่คุณปรินถามเมื่อช่วงที่แล้วว่า
อืม ค่ะ
คนที่วางแผนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนในบ้านเรายังวางแผนน้อยอยู่เลย
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนได้มีการวางแผนเกษียณที่ดีเนี่ยแล้วทุกคนได้มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสุขสบายหลังเกษียณ
อืม
น้องปรินคิดว่าคุณภาพชีวิตสังคมไทยจะเป็นยังไง
ก็จะดีขึ้นภาครัฐก็จะประหยัดงบประมาณในการที่จะมาช่วยตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่แล้วปัญหาเรื่องอาชญากรรมอะไรต่างๆมันก็จะลดน้อยไปโดยปริยายสังคมเราก็จะดีสังคมน่าอยู่คนที่มีลูกมีหลานก็จะวางใจได้ว่าแบบลูกฉันไปโรงเรียนไปกลับปลอดภัยจะไม่เจออะไรที่ที่เป็นอะไรที่ไม่คาดคิด
ใช่ อืม ค่ะ อืม
มันมันเติบโตได้
แต่หลายคนคิดว่าอาการที่เราจะซื้อประกันหรือการที่จะวางแผนลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งต้องเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้มีเงิน คนที่รายได้น้อยวางแผนได้ไหมคะ
วางแผนได้คนมีรายได้น้อยน้อยหมายความว่าไงคะหมื่นกว่าถึงสองหมื่นหรือว่ายังไง
อืม อาจจะแบบว่าโอ้โหรายได้ต่อเดือนนี่แบบเออหมื่นต้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
หมื่นต้นๆเคยมีที่ว่าเขากินข้าวอยู่อยู่กับที่บ้าน
อืม
เงินอาจจะเหลือมากกว่าคนที่มีรายได้เยอะอีกนะ
เหรอคะ
ใช่ขึ้นอยู่การจัดสรรของคนคนนั้น
อืม
ที่เคยเห็นรุ่นน้องที่เป็นพยาบาลอย่างเป็นกันด้วยกันอย่างเงี้ยเขามีรายได้อยู่สามสี่หมื่นแต่รายรายจ่ายเขาแค่หมื่นเดียวอะเขาสามารถมีเงินเก็บถึงสามหมื่น
อืม อ๋อ อืมมันขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายด้วย
อืม คนคนนั้นในการใช้ชีวิตความระมัดระวังเราไม่ใช่แบบว่าได้เงินพันเท่าไหร่ใช้จ่ายแล้วที่เหลือค่อยเก็บไม่ใช่ค่ะสูตรของเศรษฐีก็คือเก็บก่อนที่เหลือค่อยใช้จ่าย
อืม ค่ะ อืม แต่แต่ว่าในกลุ่มในสังคมไทยนะ กลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คือกลุ่มรากหญ้าหรือว่าคนที่หาหาเงินมาเนี่ยใช้วันต่อวันแบบเนี้ย
ถ้าหาเช้ากินค่ำ
ควรจะต้องทำยังไงอะคะเพื่อที่จะ
ก็เขามีกอชออมแห่งชาติใช่ไหมสำหรับคนที่ที่หาเช้ากินค่ำแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็สามารถที่จะไปเข้าโครงการได้อ่า
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยจนแล้วอุ๊ยฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย จริงๆมันก็วางแผนได้
ก็ต้องดูว่าเขาเหลือไหมเอาไปเล่นหวยเล่นอะไรอย่างนี้หมดหรือเปล่าใช่ป่ะคะ
อืม อ่า หวยกินหมดก็ <laughs> เออ
เอ อคือบางคนก็ก็เล่นไปเอาเงินไปลงทุนที่เสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นเกินไปใช่
ใช่ คือเสียก็เสียไปเลยเนาะ
หรืออย่างบางทีก็คุณก็สามารถที่จะหยอดกระปุกได้วันละแบบสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยแล้วพอคุณมีเงินก้อนคุณก็ไปไปฝากรูปแบบประกันก็ได้หรือในรูปแบบที่เป็น
อืม ค่ะ
ฝากประจำเริ่มต้นการมีวินัยก่อนอ่ะเป็นขั้นแรกของการที่จะทำให้คุณมีความมั่งคั่งได้
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของอาชีพนะคะที่พี่มดทำอยู่เนี่ยการที่เราจะอยู่ในอาชีพนี้เป็นที่ปรึกษาทางการเงินตรงนี้ได้นานแล้วก็ลูกค้าให้ความไว้วางใจ
อือฮึ ค่ะ
เราจะต้องมีการรักษามาตรฐานหรือว่าต้องมีการ
อือฮึ
พัฒนาทักษะตัวเองยังไงบ้างถึงจะอยู่ตรงนี้ได้นานนะคะ
อืม พื้นฐานเลยเราต้องใส่ใจในสิ่งที่ลูกค้าพูดก่อนมีพันธสัญญา
อืม
ตลอดสัญญาของไม่ว่าคุณจะดูแลพอร์ตเขาสั้นกลางยาวแค่ไหนคุณต้องมีการเข้าไป
ค่ะ
revise พอร์ตอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาเพื่อให้เขาไปถึงเป้าหมายของความฝันของเขา
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็เราก็ต้องเพิ่มเติมความรู้เพื่อที่ว่าเวลาที่ลูกค้าคุยอะไรมาแล้วเราก็สามารถคุยกับเขาต่อได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไลฟ์สไตล์เรื่องการเงินเรื่องการลงทุน
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือปัจจุบันนี้มีลูกค้ามาปรึกษาขอความช่วยเหลือพี่เป็นเพื่อนของลูกค้าว่าเขามีการลงทุนไปในแอปพลิเคชันหมดเงินไปร้อยล้านคุณมดจะทำยังไงดีผมจะทำจะมีวิธียังไง
ค่ะ อืม ยังไงดีนะ อ่า
ต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้ให้ผมทีคือบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือคนโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่การงานอะแต่ถ้า
อืม
เราสามารถเอาตรงนี้แล้วไปคุยต่อเป็นจิ๊กซอว์ให้กับลูกค้าได้ มันก็คือเราได้ช่วยเหลือคนแล้วก็อื่นๆก็จะตามมาเอง
อืม นี่ก็คือเหตุผลนะคะที่พี่มดอยู่ตรงนี้
ค่ะ อือฮึ
มาตลอดยาวนานถึงเก้าปีคือทำแล้วเราได้ช่วยคนแล้วเรามีความสุขที่เขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วน้องๆก็
อ่า
มีความสุขเพราะเป็นอาชีพอิสระ
อืม
ไม่ได้ต้องเข้างานเป็นเวลาเด็กน้อง Gen Y ก็จะชอบแล้วเราก็จะมีพื้นที่ให้กับน้องๆใช่ไหมคะให้เขาได้แสดงความสามารถให้ได้มีกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
และเราก็ได้ทำพื้นที่เปิด Mono Phoenix Office เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาให้น้องๆเขาได้มีที่อ่ะใครอยากมาเทรดก็มุมนี้มุมเทรดมุมนี้นะสามารถที่แบบสังสรรค์นันทนาการกันได้ไม่รู้จะไปไหนก็มาทานข้าวมาดื่มกาแฟกันที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ๋อตอนนี้ออฟฟิศอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ อยู่ที่อมิโก้ชั้นยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อมีก็แถวแถวย่าน
อืม อาศรีพระยา
อ๋อศรีพระยา
ค่ะใช่
นะคะอ่ะ
ค่ะ
อยากจะให้ทางพี่มดฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมหน่อยข้อคิดไหมคะหรือว่ากำลังใจดีๆสำหรับคนที่อาจจะกำลังจะเข้าสู่อาชีพตรงนี้นะคะหรือว่ากำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่ในอาชีพนี้อ่ะมีอะไรจะแนะนำ
อืม ค่ะ สำหรับคนทั่วไปก่อนนะคะก็อยากให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
ค่ะ
เรื่องของการวางแผนให้กับตัวเองซึ่งการที่เราจะสร้างความเชื่อถือความเชื่อมั่นให้กับน้องๆที่เราจะชักชวนเขาเข้ามาสู่อาชีพเนี่ยน้องเขาก็จะมองที่ตัวเราว่าคุณได้มีการวางแผนให้กับตัวเองดีแล้วหรือยังคุณเป็นตัวอย่างรอบด้านให้กับพวกเขาได้หรือไม่การเป็นผู้นำนี่หมายความว่าต้องเป็นผู้นำได้ทุกด้านเรื่องของการใช้ชีวิตการวางตัวในสังคมความรู้นะคะเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณตรงนี้
อืม อืม
ก็น้องเขาจะมีการมองเราก็จะต้องส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับรุ่นน้องเพื่อที่เขาได้ไปสอนคนรุ่นต่อๆไป
ค่ะ อื
อาชีพนี้ไม่ได้มีคำว่าล้มเหลวนะคะถ้าคุณไม่ได้ล้มเลิกไปก่อนส่วนมากมักจะล้มเลิกไปก่อนแค่นั้นเองอุปสรรคก็เป็นเหมือนสิ่งที่เราต้องเจอทุกวันในชีวิตคงไม่ได้มีร้านไหนที่ทำกับข้าวได้อร่อยได้ทุกร้านเช่นเดียวกันกับอาชีพของเราอะค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้
ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนที่ไม่ไม่อร่อยเราก็แค่เปลี่ยนร้านหรือเปลี่ยนเมนู
อ่า อ่า ใช
น่าจะดีก่ว่าไหมค่ะ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เทคนิคดีๆข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็ได้เข้าใจอาชีพที่ปรึกษาการวางแผนทางการเงินมากขึ้นนะคะว่า
ค่ะ อือฮึ
ไม่ใช่แค่เรื่องของขายประกันแต่ว่ามันต้องครอบคลุมในทุกด้านแล้วก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าเป็นรายคนด้วยเพราะแต่ละคนก็ความต้องการไม่เหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึใช่
นะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มดมากมาพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
หมดเวลาสำหรับรายการเส้นทางนักขายแล้วนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ